เจ้าของคาร์แคร์สุดอึ้ง ลูกค้าพาวัวมาล้าง ตอนแรกนึกว่าพูดเล่น สุดท้ายแล้วมาจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดพีค เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ประกอบการคาร์แคร์หยอดเหรียญ โคกขนุนคาร์วอช ล้างรถหยอดเหรียญ 24 ชั่วโมง ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ได้โพสต์คลิปสุดอึ้ง หลังมีลูกค้าพาวัวมาล้างที่คาร์แคร์ ตอนแรกนึกว่าพูดเล่น แต่สุดท้ายมาจริงๆ โดยจากกล้องวงจรปิดของร้านจะเห็นได้ว่ามีลูกค้านำวัวมาหยอดเหรียญเพื่ออาบน้ำ พร้อมกับขัดถูทำความสะอาดดูแลอย่างดี พร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่าก็คิดไว้แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง ทั้งนี้หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ทั้งขำขันและเอ็นดู ซึ่งเจ้าของก็ยังมาตอบว่าเป็นเมนูลับของทางร้าน หลายคนเข้ามาสอบถามแบบแซวๆว่าเอาหมูแพะม้ามาล้างบ้างได้ไหม บางก็ถามว่ามีคาเฟ่มาเปิดข้างๆหรือยัง แต่ไม่แน่ใจว่าจะขายกาแฟหรือว่าขายหญ้าให้วัวกิน อย่างไรก็ตาม เจ้าของร้านคาร์แคร์เผยอีกว่า ตอนแรกชายในคลิปได้มีการสอบถามก่อนแล้วว่าจะเอาวัวเอาม้ามาล้างได้ไหม เราก็ตอบว่าได้ เพราะเป็นร้านสะดวกล้าง จะเอาอะไรมาล้างก็ได้ เราก็เข้าใจว่าเป็นการแซวกันเล่นๆ ตามประสาคนรู้จัก ไม่คิดว่าจะเอามาจริงๆ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะตอนที่เอาวัวเข้ามาก็ไม่ได้รบกวนลูกค้าคนอื่นๆ พอไปถามเจ้าของวัวว่าวัวเป็นยังไงบ้าง ก็ได้คำตอบมาว่าวัวชอบมาก มันสบายดี ขนเงาวับเลย